ถ้าจะให้เปรียบใช่ไหมครับ น่าจะเป็นนกแก้วที่ถูกล่ามโซ่ไว้ครับ นกแก้วเนี่ยมันพูดตามใครสักคนหนึ่งที่ที่สอนให้มันพูดใช่ไหมครับ บ้านเรามันเหมือนเป็น guided democracy คือหมายความว่ามันมีความขัดแย้งและมันก็มีกลุ่มคนที่พยายาม control หลาย ๆ อย่างไว้มันมีมีหลายกลุ่มนะครับ แต่ว่ามันเหมือนกับมันเป็นนกที่บินไม่ค่อยได้ มันเหมือนจะบินได้แต่มันก็บินไม่ค่อยได้ มันก็ถูกล่ามโซ่ไว้ มันมีความสวยงาม มันมี potential อยู่เยอะมาก ถ้าเราสอนให้มันพูดดี มันก็พูดดี ถ้าเราสอนให้มันนิสัยดี มันก็นิสัยดี มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำยังไง แต่แต่เนื้อแท้มันเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆ เราจะหลุดปล่อยโซ่มันหรือเปล่า เราจะสอนสิ่งดีๆให้มันหรือเปล่า อันนี้ครับ ผมว่ามันเหมือนคล้ายๆประเทศไทยอยู่ <laughs> ครับ
มีความคือจริงๆการเมืองบ้านเรา
ยังครับ ยังครับ เพราะว่าปัญหาใหญ่อยู่ที่รัฐธรรมนูญมันรัฐธรรมนูญถ้าไม่ถูกแก้ให้ทุกคนรู้สึกว่ามีส่วนร่วม ถ้าเราถ้าสวยังสามารถเลือกนายกได้ สวเนี่ยถูกแต่งตั้งมาโดยมันมีผลประโยชน์ทับซ้อนเต็มไปหมดนะครับ ถูกแต่งตั้งโดยคนที่เขาอยากจะให้มาเลือกเขาอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถ้าไม่ได้ อำนาจมาจากประชาชนไม่ได้ความชอบธรรมจากประชาชนเนี่ยอำนาจควรจะน้อยลง แต่นี่สวมีอำนาจเยอะเกินไป ก็ถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ ผมว่า ประเทศไทยจะเดินหน้าได้ยากขึ้น หมายถึงว่าในอย่างน้อยก็ความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ที่อยากเห็นอะไรที่มันเป็นประชาธิปไตยที่เขายอมรับได้ อยากให้กลุ่มคนที่มีอำนาจกลุ่มอำนาจอยู่เนี่ย ปล่อยให้มันเป็นครรลองของประชาธิปไตยให้มันให้มันแก้ไขในตัวของมันเองได้ คือถ้าเสียงประชาชนมันถึงระดับหนึ่งที่เขาอยากจะให้แก้รัฐธรรมนูญมากๆ ก็ก็ควรก็จะสามารถแก้ได้ครับ มันไม่ควรที่จะปิดฝามันไว้ความอึดอัดอึดอั้นตรงนี้ครับ ฝุ่นเนี่ยน่าจะเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของชาวเหนือเลย ซึ่งมันหมายความว่าเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของในใจหลายๆคนมากๆ และพวกเราที่อยู่ในเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยรู้สึกว่า ส่วนกลางคือกรุงเทพเนี่ยไม่ได้เห็นถึงปัญหาในระดับเดียวกับที่เราเห็น เชียงใหม่เชียงรายเป็นจังหวัดเป็นพื้นที่ที่ polluted ที่สุดที่สกปรกที่สุดที่มีมลภาวะที่แย่ที่สุดในโลก ผมมองมันเหมือนกับสถานการณ์แผ่นดินไหวที่ตุรกีด้วยซ้ำแต่มันพวกเราในที่เชียงใหม่เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ถูกได้ยินจากนักการเมืองขนาดนั้น ก็เลยมีแนวคิดว่าถ้ามันจะเป็นไปได้นะครับอาจมันอาจจะต้องมีการลงสัตยาบันกันในเป็นเรื่องๆไปว่าอาสมมติผมแคร์เรื่องฝุ่นมากๆ ก็ต้องจับนักการเมืองของแต่ละพรรคเนี่ยมาลงสัตยาบันว่าฉันจะแก้ปัญหานี้ใครไม่เซ็นก็จะเป็นจะก็เป็นอ่าเป็นแกะดำอยู่ ทุกคนก็จะรู้ว่าคนนี้มันไม่จริงจังกับการแก้ปัญหานี้ คิดว่านั้นก็อาจจะเป็นทางออกหนึ่งครับก็คือเป็นอะไรที่เป็นทางการฉันทามติอะไรที่เป็นทางการแล้วก็ชวนพรรคการเมืองมาเซ็นซึ่งอันนั้นก็ทำได้แต่ส่วนใหญ่แล้ว มันไม่น่าจะ เป็นอะไรที่เป็นกระดาษหรือเซ็นอะไรได้มันก็ต้องใช้ครรลองของรัฐสภาครรลองของระบบเลือกตั้ง ที่ว่า เราเชื่อว่าคนเนี้ยเขาจะแก้ปัญหานี้ปากสมมติปัญหาปากท้องเขาจะแก้ปัญหาปากท้องให้เราได้ ถ้าเราเลือกเขาครั้งนี้ในสี่ปีเขาแก้ไม่ได้เนี่ยสี่ปีหน้าเราก็ไม่ต้องเลือก แต่มันต้องเปิดโอกาสให้เรามีสิทธิ์ทำอย่างนั้นครับและและระบบถ่วงดุลการตรวจสอบก็ต้องทำให้เห็นว่าภาคประชาสังคมก็ต้องทำให้เห็นว่า คนที่ผมเลือกไปคนนี้เขาไม่ perform นะเขาไม่ได้ทำตามสิ่งที่เขาสัญญาไว้
มันมีความคือจริงๆ
จะมีอะไรเกิดขึ้นก่อนเลือกตั้งไหมหลังเลือกตั้งจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมมันบอกยากมากเลยครับแต่อย่างน้อยมันก็ มีจุดที่ทุกคนให้มีความหวังอยู่อ่าก็คือจะไปเลือกตั้งเพื่อที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงหรือว่าเลือกตั้งเพื่อที่จะรักษาอะไรบางอย่างไว้ก็ก็สุดจะแล้วแต่แต่มันเป็นเวทีมันเป็นแพลตฟอร์มมันเป็นพื้นที่ที่ที่สร้างความหวังครับก็แค่ขอให้มันดำเนินไปอย่างยุติธรรมดำเนินไปอย่างที่ทุกคนรู้สึกว่าผลที่ออกมาเนี่ยเขายอมรับได้ไม่มีการโกงไม่มีการ กระทำอะไรที่ตั้งคำถามว่าชัยชนะของใครที่ได้มาวิธีการนับคะแนนต่างๆเนี่ย ไม่เกิดเป็นคำถามขึ้นอย่างนี้ก็ก็โอเคแล้วครับถ้ามันเป็นระบอบที่ถูกสร้างมาเพื่อทุกคนยอมรับได้แต่ถ้ามันมีการกระทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ประชาชนตั้งคำถาม กับสิทธิ์ของเขาเสียงของเขาเนี่ย อันนี้จะมีปัญหาแน่นอนครับ